อ่ะน้าเล็กมีกุหลาบหินอยู่สี่กระถางนะ ทีนี้น้าเล็กอยากจะขยายพันธุ์เพิ่มอยากจะ เตรียมไว้ทำสวนถาดสวนอะไรสนุกสนุกไปเรื่อยๆนะ เป็นการเรียนรู้ไปด้วย เดี๋ยวน้าเล็กจะ เพาะขยายพันธุ์นี้นะ เนี่ยโดยการเพาะจากใบนะเนี่ย กุหลาบหินถือว่าเป็นไม้อวบน้ำที่เพาะได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กครับผม วันนี้ ว่างๆนะไม่ได้ไปไหน หาอะไรทำแก้เหงากันนะ อันนี้ก็คือกุหลาบหินนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ หลายคนอยากจะเลี้ยงหลายคนอยากจะปลูกนะ แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าวิธีการเพาะขยายพันธุ์มันเพาะแบบไหน นะ วันนี้น้าเล็กจะพามาเพาะกันแบบง่ายๆใครก็ทำได้ฮะไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องพิถีพิถันเพราะสไตล์น้าเล็กก็คือคนขี้เกียจ ประมาณนั้นนะนะไม่ใช่คนขยันอะไรมากมายนะ ไม่ใช่คนละเอียดละอออะไรประมาณนั้นนะก็ทำไปเรื่อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้าเล็กจะทำยังไง
เนี่ย กุหลาบหินเราก็ สวยๆงามๆกันทั้งนั้นเลย มีอยู่สี่ต้น เนี่ยน้าเล็กก็จะเด็ดเอาใบของเขาเนี่ย เด็ดเอาพวกใบแก่ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ใบที่ยังไม่ตายนะยัง ค่อนข้างเด็ดง่ายนะเนี่ย เด็ดมือเดียวลำบากนิดหนึ่งนะ ค่อยๆเด็ดไปฮะ ส่วนยอดเราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้ นะ ใบอวบๆพวกนี้เราก็ แยกมาปลูก เนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาเกือบเฮี้ยนเลยฮะนะเหลือไว้ยอดนิดเดียว
นี่ฮะ ใบเล็กๆอะไรเราก็ สามารถที่จะเด็ดเอามาปลูกได้หมดละ เนี่ยไม้เลี้ยงง่าย เนี่ย ถ้าเรารู้และเข้าใจเขา ถ้าเราไม่รู้ เลี้ยงไงก็ตายหมด โอ้โห หงอยเลยฮะเฮี้ยนไปเลย เดี๋ยวอันนี้ก่อน นั่นเลยก็ปล่อยไว้นานแล้วไม่ได้ดูแลเลย ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างรอฝนบ้าง เพราะ เราไม่บางทีไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลาแต่อยากเลี้ยงต้นไม้ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงต้นไม้เราก็ต้องเลือกเลี้ยงเฉพาะที่มันเหมาะสมกับเรา ทนทานกับเรา นะ ไม่ใช่ว่าไม่ดูวันสองวันแล้วตาย นะ นิสัยน้าเล็กก็เป็นแบบนี้แหละฮะต้อง เลี้ยงประเภทที่ทนทานหน่อย อ่ะเอาแค่นี้ที่น้าเล็กเตรียมไว้โอ้โห
เป็นดิน
เยอะมากเลยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวน้าเล็กก็จะ จับเลี้ยงไว้บนนี้แหละฮะนะ เลี้ยงไปเรื่อย นะ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เนี่ย ให้เขาเกิดเขาเอง ดินก็ เป็นดินธรรมดาดินปลูกธรรมดานี่แหละฮะ ให้มีความชื้นแค่นั้นเอง แต่ถ้าใครอยากจะ ให้ดูดีก็จะเป็นดินพวกที่เขาปลูกกัน แคคตัสฮะนะ เป็นดินละเอียดจะดีมาก ส่วนน้าเล็กก็เอาดิน ทั่วไปนี่แหละฮะนะไม่ได้อะไรมากมาย ดินอะไรก็ได้ ดินปลูก ทั่วไปเนี่ย คือน้าเล็กเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างง่ายๆนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย แต่ไม่ใช่คนมักง่ายนะครับ ก็วางไว้แล้วก็ เก็บไว้ในร่มแค่นั้นเองนะ ให้มัน อย่าให้มันทับกัน ให้มัน สามารถที่จะมีรากลงไปในดินได้นะ ก็ ไม่ต้องรดน้ำกันนะ ทิ้งไว้ประมาณสัก สามวันนะค่อยมารดกันอีกทีหนึ่ง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้าเล็กก็พามา ปลูก กุหลาบหินกันนะ ส่วนที่เหลือนี่ก็เก็บไว้ก่อน นะก็สามารถที่หรือใครจะเอาไปปลูกก็สามารถตัดได้เลยเนี่ยตัดอย่างเงี้ย ตัดอย่างเงี้ยเอาไปปลูกได้เลยนะ ย้ายกระถางได้เลย แต่น้าเล็กเลี้ยงไว้ก่อน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ